สบายดีท่านผู้ชมอันนี้แมนข่าวเจ้าได้มานอ,นอได้มาถ่ายเอาคลิปที่ว่าอันทางอันพุทธศาสนิกระสนนะหรือว่าผู้คนที่ว่าอนเลื่อมใสศรัทธาในองค์พุทธศาสนานอะกก็คืออันผู้คนที่ว่ามีใจ อันศรัทธาเนาะในการห่วมอันเพื่อทำบุญกุศลเนาะก็ได้มาเนาะอันแจกเนาะอาหารเนาะเพื่อเป็นการเงินเฮ็ดบุญเฮ็ดศิลท่านละเนาะแล้วก็ผู้แจกก็จะได้ฮับบุญฮับศิลเนาะได้ฮับศิลฮับบุญหรืนนอ,บบอผู้ฮับก็จะได้ฮับบุญคือกันเพราะว่าฮับเอาไปฮับประทานเนาะก็ได้มี อ,อ,อันห้างกายเนาะอุดมสมบูรณ์เนาะอิ่มนำสำลานเนาะเฮไทยอันอนะคว่าความไมตตีจิตเนาะไม้ตีจิตระวางอันน่ะค้นผู้ให้กับค้นผู้ฮับนี่ถือว่ามีได้หับบุญเท่ากันหมดเลยเนาะผู้หับก็ได้หับบุญผู้เจผู้ให้ก็ได้หับบุญแมนเนาะนี่แมนเนาะ นี่เป็นของแก่พระรสทานเดินว่าผู้คนกำลังไหลกันมาเนาะฮับของแกกของทานนะเนาะก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของทุกทุกทานของพุพทธศาสนิกชนทั้งหลายแมนว่าได้ได้มีบุญกุศลเนาะเลื่อมใสต่อ,อนนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนาะนี่แหละก็ อยู่บริเวณอนพระธาตุวัดอันภนะูเฮาหนี่ะเดอ้อทางสมเดอ้อพระธาตุวัดภูเฮานีละเนบ่พระธาตุวัดภูเฮานีมันมีพระธาตุที่สวยสุดงดงามประดับประดาตกแต่งไปด้วยดอกไม้นานาชนิดเนาะนานาชาตินานาชน,นินานาาดนานานดอกไม้นี่ก็คือดอกไม้ล้วนหลายจากทั่วโลกเลยเนี่ยเนาะอันนี้เป็นสิ่งพัดเนาะ สิ่มวัดเพิ่นกำลังมีการปัวแปลงนอกปฏิสังขรณ์ไหมเนื่องจากว่านอกยินตามกาลเวทากาลเวลาผ่านไปสิ่งคยว่าเห็นให้นอกวัตถุก็คือสิ่มเขานี่ก็มีการทุดโสมเนาะอันนี้ค่าว่าเขาไ่ได้มีการปรับปรุงหรือว่าบูรณะหรือว่าทาสีใหม่ก็มันจะถือว่าถึงแดดถึงหมอกถึงอย่างตามเวลาแล้วก็เห็นให้ มันต่อไปมันจะอาจจะสุดสมเนาะอันนี้เนาะผู้ที่ว่าเป็นองค์อลคารานี่นะองค์อลคารานี่พระสิมบัตพนลจึงก็ายเป็นอันนั้นสาวต่างชาติสาวสาวตวินออกเดอสาวยุโรปเนาะจอสาวตะวินออกเขาวาลมาวาวสาวยุโรปซีวาวาแบบง่ายๆแบบภาษาไทยเพื่อนนะสาวฝรั่งเนาะเนาะสาวฝรั่งเพิ่นเป็นผู อันานะองค์ขลักเนาะพี่ทักอันานะสิมวัดโพเฮานี้เนาะส่วนพระธาตุเนาะส่วนพระธาตุนี่แมนองค์ขลักละแมนสาวจีนเน,ะนะาะสาวจีนเน,ะนะาเนะนี่มันเป็นวัดที่ว่าจีว่าวัดนานาชาติก็ว่าแมนวัดสากลก็ว่าแมนเนาะมีทั้งพระพระพุทธหูของพุทธเป็นตัวแทนของสมองค์สมฤทธ พระพุทธศาสนาโหราเจ้าเนาะก็มีพระาธาตุ่งกวงเอาพระพุทธหูนั้นเนาะแล้วก็อันมีของธรรมดาก็กต้องมีฝูงองค,ค์คนระักพรฟักศักษาเนาะซึ่งพระฟักศักษาพระธาตุแต่แมนองค์อันอะ่ะอันพระพุทธหูจีนเนาะพระพระหูจีนเนาะพระหูอันอะ่ะซึ่งส่วนซิมแมนะอันอันพระ ขุอันาะขุดทั้งหอันคนฝรั่งก็คือคนตะวินออกเนาะคนยุโรปก็แม็นละเนาะชื่เป็นประเทศอะไนั้นครับเจ้าก็เป็นว่าบูฮูลรกอซึ่งเนาะเพียงแต่ว่าหน้าตาเพิ่นก็แม็นคือคนฝรั่งตะวินออกเขานี่แหละเนาะเนาะเจ้าก็สิให้เบิ่งไปเบิ่งงไปเด้อมีวัดมีอย่างอ้อมอ้อมห่อเผานี่ก็มีอัน นีพระาธาตุหลายพระาธาตุถึงคอยว่าค่ะเขาเจ้าเองก็บอได้หู้เรื่องหลายเกี่ยวกับพระาธาตุนี่แต่ละพระาธาตุันีมีอันใดเด้เนาะของขององค์สมมาหรรัวองค์ตัวแทนของพระพุทธพระเจ้าเนี่ยองค์ใดๆค่ะเขาจาก็เป็นเจ้า,จาจบุหู้เนาะหัวสีไฟน้มสืบเบิ้งนี่อะไรอย่นะเห็นบอ น,นี่เป็นพระโอ้อันนี้นพ,ะนนพระฤาษีเนาะพาระฤาษีตนุนแปดสิบขบวนเนาะเพิ่นทรงพระฤาษีเพิ่นก็ทรง,รทรงบ,รงบำเพ็ญเนาะเพื่อให้บรรลุธรรมของเพิ่นเอง,งนั่นแหละคนนี้วิธีอยู่แปดสิบทาเนาะ ยาสีทาอันนี้นเป็นต้นโอ้โัเอีตูหัวสิงไข่มีขบเวนคนปลูกไว้อีตูหัวสิงไคนี่คนวากะเผาเดีย๋ยวภาษาไทยเคนวากะเผาบ้านคนวากาพักอีตูตะไคร้เนาะตะไคร้นี่บ้านคนว่า ว่าสิงไข่นี่นี่นเอาเฟุ้งก่อนผู้คนกับมาหลวงไลายเนาะมาฮับเอาของแจกของอาชีวะของแจกของพาราสถานกับว่าแมนและเนาะนีะ่นะหลวงไลยภายมากก็มีคนอันานะต่างประเทศคนไทยคนอย่างหลวงไลายมา ครับเอาของแจกเนาะเพื่อนำไปเนาะหาประทานเนาะถือว่าเอาบุญเอาสินน้ำกันเนาะผู้ผู้แจกผู้ให้ก็ได้บุญผู้ฮับก็ได้บุญน้ำกันไปนั่นแหละเนาะอาสมขระเจ้ากระซีได้ขอจุดตีคลิปไว้ก่อนเนาะโอกาสหน้าจึงค่อยซะได้พบกันเนาะนีโอกาสดีๆีจึงค่อยมีได้สมแบบนี้เนาะนี่อ thai bưng bưng bay bung bay sum này, ừ. khỏi ti con sum